ในเช้าวันเสาร์ ผมออกเดินทางไปกับเพื่อนๆมุ่งหน้าไปยังจังหวัดเลย เชียงคาน คือจุดมุ่งหมายของเรา ผมออกเดินทางด้วยสองล้อคู่ใจของผม ออกผจญภัยหาความสุขให้กับชีวิต
เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับผม จุดมุ่งหมายก็เชียงคานเนาะ ครับ ไปติดตามผมว่า <laughs> มีหมื่นมีหมื่นกว่าคนละหมื่นสี่ละ <laughs> เฮ้ยหมดแล้วไปแล้ว <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วไปกันต่อ
ครับก็ถึงแล้วนะครับผมจุด กางเต็นท์ วันนี้พักที่นี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปสกายวอล์กกันต่อนะฮะ ที่สักประมาณสิบกิโลฝั่งนู้นเนาะ เอาละวะหัวหน้า ไปเราไปกันต่อ ก็บรรยากาศคึกคืนนะฮะมีแต่ของกินนะครับผม มีแต่ของกินนะฮะ
ของเปรี้ยวของเปรี้ยว
อะไรของเปรี้ยว อ๋อ ว่าแต่เราจะไปขึ้นรถที่ไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวรถมาจอดตรงนี้
เดี๋ยวรอรถจุดที่รถตรงนี้เหรอ
ยืนยืนรออยู่บนบันไดนั่นเอง
เนาะรอบนบันไดเนี้ยนะ โอ้ ขึ้นคันไหนคันไหน โอ้ขึ้นกันเต็มเลย เสียดแล้ว ขึ้นคันไหนดี เต็มหรือเปล่าเนี่ย
สามนั่งสี่
บอซี
ที่นั่นนะครับเข้าไปที่ในเลย ที่นั่งหน้ากับผมด้วย
ผมเหรอ ได้ได้ได้ครับ
นั่งเหรอ
เดี๋ยวเราจะไป
เอาที่บนล่ม
กันค่ะ
ได้ได้
ดูน้องๆ
ยืดออกไปพี่ นี่ก็เต็มหน้า
เห็นแน่กายใหญ่ขนาดนี้ละ คือสั้นลงเลยเลย
สวัสดีครับ
บอกไว้นะ
ทีมงานนะทีมงานคุณภาพ
พวกรถคนเดียว อะไรนะ
นี่ขนาด ขนาดสามโมงเย็นนะฮะเนี่ย คนเยอะมาก ยังรออยู่ข้างล่างอีก
งบน้อยเลย
นี่ครับผม สกายวอล์ก
ยังสูงกว่าเพียง
สกายวอล์กที่เชียงคานนะฮะ
ส่งบัตรให้เจ้าหน้าที่และสวมหมวกหุ้มรองเท้าให้เรียบร้อยด้านปลายจะมีรอยเย็บนะคะรอยตะเข็บน้ำมันไป
มันจะสั่นๆอย่างนั้นเนี่ย
สวมหุ้มรองเท้าของ
รอ
จาก
โลกูมี โอ้พ่อใหญ่ ไปต่อฮะ โอ้ขอนั่งกันแล้วหอยกราฟไปวะนะ
ไป ย่างเลย
มันโล่งจัดอ่ะ กระจกมันเท่าไหร่นะ กระจกมันเท่าไหร่นะ เฮ้ย น่ากลัวฮะ
มันเป็นกระจกอะคลินิกเนี่ยกูรู้มัน
กระจก กระจก
กระจกซ้อนกันต้องซ่องอันยัน
โบไม่ทางล่างที่ ล่างที่
ข้างล่างโค้งเหล็กอะ
เออเอา เข้าไป เฮ้ย เสียวดิ
โอ้ยกูเสียว
สามคนนี้ยืนพร้อมกันแผ่นเดียวเลย
เขาไปไกลกันเนี่ยตัวนี้นะ อย่ามายืนใกล้กัน เฮ้ย เฮ้ย หาคานก็เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมหาคาน ไปก่อน อันนี้เขาให้มาถ่ายตรงนี้ฮะ
ผมลาวเลยผมเออของชาครับปงชาของชา
โอ้ อันนั้นฝั่งลาวนะครับผม ฝั่งลาว เขียวดิ
โอเคหนึ่งสองสาม
โอ้โห
อันนี้
เอาฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้หน่อยเอาฝั่งนี้หน่อย
ฝั่งนี้มันมืด
อ๋อ
ลองลองดูก็ได้ลองดู ต้องอย่างนี้ครับ ต้องลง
เออว่าแล้วบอกก็ไม่สั่นไม่สั่นนะ ผู้ส่งหารอเรา
ต้องได้กระทึบกระดึบกระดึบก่อน ให้อยู่ขาดน้ำแดง